ล่ะหรือว่าจะไปตัดสินใจแบบไหนใช่ไหมพี่จอร์จ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับ เรื่องที่เราทุกข์ใจ เราอาจจะเจ็บปวด
ว่าเอ้ย
เห็นเสื้อแดงออกมาเพ่นพ่าน
ร้องเหมือนนกไอ้นั่นเลยอะนก Macaw เลย
พี่น้องอย่าไปกังวล
อ่ะคนเนี้ยนก Macaw ไงแต่มันเป็น
มันเป็นเรื่องดีๆตอนนี้แม่ยก
Macaw ไซส์เล็ก
อ่า
ประชาธิปัตย์ปั่นป่วนหมดแล้ว
คนเขาจะชอบเลี้ยงตัวใหญ่ๆกันไง
ครับอย่างที่พี่อมรว่า
เอาไหมเอาไหมมา
นะครับวันนี้การทำงานของ
กัดได้ปะ
เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่ความชอบเลี้ยงสัตว์
ตำรวจในหลายส่วนถ้าได้ติดตามเรียบค่ายในพิทักษ์ราชในหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเนี่ยพูดเรื่อง
ตัวเนี้ยตัวนี้ชอบแหกปาก
ที่บอกว่าพี่อมรพูดถึงว่า
เฟอร์เรสอะไร
นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ย
เออ
ที่เอาป้ายตามข้างถนนก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเขาถามว่าเอาเงินมาจากไหน
มันฝึกบินนะ
เอาเงินมาจากงบ ของพี่น้องประชาชนจากภาษีหรือเงินเดือนตัวเองถ้าเอาเงินมาจากไหนช่วยตอบหน่อยก็แล้วกันนะครับนี่คือคำถามจากประชาชนถามมาในเรียบราชพิทักษ์
มันชอบมันชอบทำไอเนี้ยพลังลมอ่ะ
หนังสือพิมพ์ เพราะพี่น้องถามดีเผื่อใช่พี่น้อง
ฝึกบิน
พลังทดแทน
เราได้ แต่บางทีเราเราก็ต้องเชียร์กันนะคือหนังสือพิมพ์เนี่ยพี่น้องอย่าไปคิดว่ามันเลวทั้งฉบับ คือคอลัมนิสต์แต่ละคนก็มีจุดยืนเฉพาะตัว
นี่แม่ ฟังเรียนสิ่งแวดล้อมใช่ไหมเดี๋ยวเลี้ยงเนี่ยหลายๆตัวนะแม่
นอกจากคอลัมนิสต์ขายตัวมันก็มีจุดยืนขายตัวทั้งปี
อ่าทำไมอ่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นมติชนเดลินิวส์ไทยรัฐเนชั่นกรุงเทพ
มันมีนี่ไงพลังลมเห็นไหมพลังทดแทน <laughs> มันก็คือปีกทั้งวันเลย
ก็มี
มันเป็นเพนกวินเหรอ
<laughs>